นี่เลยค่ะ New Wave 110 นี่ รุ่นที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรุ่น top ล้อแม็กค่ะ ที่เอามาวันนี้ก็คือเป็นรุ่น top นะคะ จริงๆ รุ่น top มีทั้งหมดถึง 5 สีด้วยกัน แต่ว่าวันนี้มีมาให้ชมได้แค่ 4 สีเท่านั้น เนื่องจากว่าพอจะครบลูกค้าก็สอยไปเลยทุกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีสีอะไรบ้าง คันแรกอยู่ตรงนี้ สีดำเหลืองค่ะ Black Yellow อันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นเนื้อสีเป็นสีเงานะคะ ดูสวยแปลกตาเลย ในส่วนของ fairing ชิ้นใน ด้านในตรงนี้จะให้สีเหลือง ยาวมาถึงตรงนี้ ส่วนชิ้นนี้จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ที่แปะคำว่า Wave i มาให้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์สีที่เป็นสีเหลืองสีเดียวกับ fairing ชิ้นนี้ นี่ อันนี้ก็คือสีแรก Wave 110 สีดำเหลืองค่ะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของสีที่ 2 ค่ะ ขาวน้ำเงินคันนี้เลย ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ เนื้อสีของเขาจะเป็นโทนสีขาวสะอาดสะอ้านเลย สติกเกอร์เป็นน้ำเงินอมม่วง มีในส่วนของ fairing ชิ้นใน เป็น fairing ชิ้นในให้มาเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ยาวตั้งแต่ตรงนี้นะคะถึงชิ้นนี้ ให้ในส่วนของสติกเกอร์ที่แปะคำว่า Wave i มา แล้วก็เป็นลายกราฟิกสีน้ำเงินอมม่วงอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ สีที่ 3 ที่ให้มาก็คือสีน้ำเงินคันนี้เลย สีน้ำเงินคันนี้นะคะ เป็นน้ำเงินตลอดทั้งคันเลย แล้วก็เป็นสีเงาเช่นกันนะคะ ให้มาเป็นน้ำเงินเต็มชิ้น แล้วก็มีสติกเกอร์ Honda สีน้ำเงินขาว แปะมาให้ด้านข้างก็เช่นกัน และสีที่ 4 คือสีแดงค่ะ สีแดงคันนี้ อันนี้คือ New Wave สีแดง ให้มาเป็นสีแดงที่ไม่ใช่สีแดงด้านเหมือนโฉมก่อนหน้านี้ แต่ว่าให้มาเป็นสีแดงเงานะคะ ด้านหน้าเป็นสีแดงเงา ด้านในเดี๋ยวดู fairing ชิ้นในก่อน ตรงชิ้นในที่ติดกับเรือนไมล์ตรงนี้ก็ให้ในส่วนของสีแดง แต่จะมีชิ้น fairing ตรงนี้นะคะ ชิ้นตรงนี้ นิดหน่อยที่จะเป็นสีด้านมา ส่วนตัวเบาะนะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้เป็นเบาะสีดำทั้งหมดเลย ซึ่งโฉมก่อนหน้านี้จะมีเบาะสีแดงให้มาใช่ไหมคะ แต่รอบนี้เป็นเบาะสีดำ ส่วนอีกสีหนึ่งที่หายไปคือสีเทาค่ะ ถ้ามีครบสีครบรุ่นเมื่อไหร่ เดี๋ยวเซลล์พี่นกเอามาจอดแล้วก็รีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ส่วนสีอื่นๆ ในรุ่นที่เป็นล้อซี่ลวด ล้อซี่ลวดมีด้วยกัน3 type เหมือนเดิม นั่นก็คือล้อซี่ลวดสตาร์ทมือ และล้อซี่ลวดสตาร์ทเท้าค่ะ มี 3 สี มีสีน้ำเงิน มีสีแดง แล้วก็มีสีดำเหลืองค่ะ ส่วนรุ่นที่เป็นดรัมเบรก เดี๋ยวพาไปดูดรัมเบรกกันค่ะ ดรัมเบรกนะคะจะเป็นสีดำล้วนแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ New Wave 110 ใครชอบสีไหนก็เม้นกันมาบอกได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็ติได้แต่อย่าแรงนะ อันนี้มาพร้อมกับบล็อกเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบ Smart Engine ทำให้คุณประหยัดน้ำมันได้ 70 กว่ากิโลเมตรต่อลิตรเลย และก็ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 5 ลิตรค่ะ เขาเรียกว่าเป็นสเปคที่ ดีมากแล้วในรุ่นของรถ Family ค่ะ ใช้งานคงทนยาวนานครองใจคนไทยที่หนึ่งแบบนี้เลย คลิปต่อไปจะมีรถรุ่นไหนมาให้ชม กดติดตามกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆ และก็โปรโมชั่นดีๆจากทางChanyonค่ะสำหรับวันนี้เซลล์พี่นกขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย